ถ้าอ้าขนาดนี้ เริ่มลดมากเลยเหลือหกสิบเปอร์เซ็นต์เอง ถ้าอ้าลักษณะแบบนี้เลยคือ ความสดเริ่มไม่ค่อยมีแล้วครับ ถ้าเป็นผมนะคือผมไม่กินละอย่างเงี้ย เพราะอ้าขนาดนี้มันจะเริ่มมีกลิ่นละ อืม มันเริ่มมีกลิ่นแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมจุ๊จุ๊ ออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเมนูมาฝากนะครับ เป็นเมนู หอยลายนะครับ ก็คืออันนี้ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูเป็นตัวๆก่อนแล้วกัน หอยลายนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ เขาเรียกว่าหอยลาย เดี๋ยวผมจะเอาหอยลายเนี่ย มาผัดน้ำพริกเผานะครับ อืม ก่อนอื่นที่จะไปผัด เดี๋ยวเรา มาดูวิธีการเลือกซื้อกันก่อนเลยนะครับ อืม อันนี้คือหอยลายนะครับ เป็นกองกองนะครับ มีทั้ง ตัวดีและตัวไม่ดี อืม นะครับ ถ้าหอยลาย ปกติดีๆนะครับ ฝามันจะปิดสนิทนะครับ อืม แบบนี้ นะครับ ฝาจะปิดสนิทแบบนี้เลยนะครับ อืม ดูเรา เรา เราดูก็รู้ละ ฝามันจะปิดสนิทมากเลยนะครับ ถ้าลักษณะนี้ นี่หอยตายแล้ว ถ้ามันอ้าปากงี้แล้วเรา เราจับมันบีบอยู่งี้ ถ้ามันบีบกลับคืนไป ก็คือปิดกลับคืนไปแสดงว่ามันยังเป็นอยู่ แต่ถ้าเราบีบกลับคืนไปแล้ว มันไม่คืนสภาพ มันก็ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ มันเราก็ไม่ค่อยได้กินมันเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยว ผมจะให้ดูแบบว่าชนิดที่ว่าคือแบบถ้าเจอแล้วลักษณะ ก็คือไม่ต้องไม่ต้องซื้ออ่ะหรือว่าไม่ต้องกินเลยนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ไม่ได้ ผมก็คือในกองนี่แหละ ผมเลือกมา นี่คือผมจะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ลักษณะแบบนี้ก็คือว่า หอยอ้าขนาดนี้เนี่ย ซึ่งมันอ้าเยอะเกินไปถ้าอ้าในลักษณะแบบนี้ เท่านี้ เท่านี้มันก็ยังพอทนนะครับ ยังพอแบบเออยังพอใช้ได้อะ แต่ความสดมันก็จะลดถอยลงไป อย่างเช่นถ้ามันอ้าประมาณขนาดเนี้ย ถ้าถามความสดนั่นก็คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอ้าขนาดนี้ เริ่มลดมากเลยเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์เอง ถ้าอ้าลักษณะแบบนี้เลยคือ ความสดเริ่มไม่ค่อยมีแล้วครับ ถ้าเป็นผมนะคือผมไม่กินละอย่างเงี้ย เพราะอ้าขนาดนี้มันจะเริ่มมีกลิ่นละ อืม มันเริ่มมีกลิ่นแล้วนะครับ แล้วยิ่งถ้าไปเจอแบบลักษณะอย่างนี้ ถ้าเปลือกอ้าขนาดนี้คือ ขอให้รู้ไว้เลยนะครับ คุณกินไม่ได้ละ ลักษณะนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ยกินไม่ได้ละ ถ้าอ้าถึงขนาดนี้กินไม่ได้เลย แล้วก็อีกจำพวกหนึ่งคือปิดสนิทเหมือนกัน แต่ว่าตูดแตก อืม ตูดแตกนี่นะครับ ปิดสนิทกับตูดแตกยังถือว่ายังเป็นหอยเป็นอยู่ได้นะครับ ถ้าปากมันไม่อ้า นะครับ ถ้าฝามันไม่อ้าออกอ่ะ มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าการขนส่งหรือว่าการถ่าย ถ่ายเรียกถ่ายใส่ตะกร้าใส่หลัวใส่อะไรเงี้ยที่เป็นภาชนะในการใส่อ่ะ มันกระแทก ทำให้ตูดมันแตก หรือไม่ก็อาจจะเกิดจากการลากนะครับ ก็คือวิธีการจับมันเองนั่นเองนะครับ มันก็เลยทำให้แตกได้ อย่างเงี้ยถือว่ายังใช้ได้ ยังกินได้นะครับ แต่เวลาผัดแล้วส่วนใหญ่ มันก็จะ เขาเรียกอะไรเศษเศษเปลือกมันจะร่วงลงกระทะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เอามากินได้นะครับ เนี่ยอย่างลักษณะนี้อ่ะ อย่างเงี้ยที่แตกๆ อย่างนี้คือแตกแบบใช้ไม่ได้ละ นี่เนี่ยแตกด้วย แตกที่ตูดด้วย แล้วก็ ฝาอ้าด้วย นี่ใช้ไม่ได้ละ อืม ไม่สมควรกินนะครับ เนี่ยลักษณะนี้ก็ อันนี้ก็ไม่สมควรกินนะครับ อย่างนี้ อย่างเงี้ยที่ผมบอกว่าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย อย่างเงี้ยคือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราเจอเราซื้อได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องเอาไปทำวันนั้นเลย อืม ไม่ควร พอเราซื้อมาเจอเงี้ย ไม่ควรอีกชั่วโมงนึงก็ไม่ควรนานกว่าชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ เราก็ต้องเอาไปทำกินละ นี่นะครับ อย่างนี้ยังพอได้อยู่นะ พอเรากระตุ้นมัน มันก็เริ่มจะ ฝามันก็เริ่มจะปิดสนิทลง เรากระตุ้นคือแสดงว่ามันยังตายไม่สนิทครับ เห็นปะ อืม นี่ผมกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นไปเรื่อย มันก็ปิดสนิทแล้วเห็นปะ ปิดสนิทแล้ว ปิดที่ปิดสนิทนี่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เพราะว่าผมบีบนะครับ มันเป็นการ เอ่อเขาเรียกอะไร กระตุ้นมันให้รู้สึกตัวว่า ตอนนี้ มันมีอะไรมากระทำมันอยู่นะ อย่างเงี้ย ยังได้นะครับ แบบนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วเหมือนกัน อืม อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยต่อให้มันตายแล้วเรากระตุ้นยังไงก็ไม่ปิดเนี่ย อย่างเงี้ยอ่ะ ดู เนี่ย ผมกระตุ้นหลายทีได้ไหมไม่มีปิดเลยอย่างเงี้ยตายแล้ว หอยตายแล้ว แล้วก็ให้ชัวร์ เวลา เวลาเราไปซื้อเนี่ย เราขอจับเขาแบบเนี้ย ฟังเสียงเอา ถ้าเสียงมันตึกตึกตึกอ่ะ แสดงว่าหอยมันอ่ะ ข้างในยังมีตัว แต่ถ้าเวลาเราซื้อแล้วโยนอะไรเงี้ย มันดังกอกกอกอ่ะ แสดงว่าหอยมันมีแต่เปลือก ไม่มีเนื้อนะครับ อืม คอยสังเกตเอา แล้วก็อย่างเงี้ย เอามือเขย่าอย่างเงี้ย ให้มันดูว่าเออมันหนักหนักมืออย่างเงี้ยใช้ได้ แต่บางตัวเห็นปิดสนิทอย่างเงี้ย บางตัวก็มีโคลนนะครับ มีโคลนซ่อนอยู่ข้างใน อันนี้นะครับ <coughs> ที่ผมบอกว่า บางตัว มันจะมีโคลน นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับ เ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่เช็คดูทุกตัว เราเวลาผัดลงไปในกระทะมันจะเห็นโคลนเหมือนเรากินทราย เหมือนน้ำมันทำไมมันดำๆอะไรเงี้ยก็คือโคลนผสมโคลนไปเองนะครับ อืมให้เห็นแล้วนะครับ เวลาตอนเราเก็บเอาขึ้นน่ะเราพยายามหน่อย พยายามดูให้ถี่ถ้วนนะครับ ก่อนก่อนที่เราจะไปผัดนะครับเราก็ต้องแช่น้ำจืดไว้หน่อย อืม อ่ามีทุกอย่างนะครับ เราก็จะแช่น้ำจืดไว้สักหน่อย นะครับแช่แช่ไว้เพื่อที่จะให้หอยเนี่ยมันคายน้ำออกนะครับน้ำที่เค็มๆที่อยู่ในตัวมัน แล้วก็ให้มันคายโคลนออก บางตัวหอยเนี่ยมันยังอมขี้โคลนอยู่ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอมขี้โคลน อืม คำว่าอมขี้โคลนก็คือว่าหอยเนี่ยปกติมันจะแช่อยู่ในโคลนเนี่ยอยู่ในโคลนอยู่ในเลนแล้วเราไปจับมาเนี่ยปุ๊บเนี่ย จังหวะมันหายจังหวะจังหวะมันอ้าปากอยู่พอดีโคลนมันพอมันหุบปากปุ๊บ โคลนมันก็เข้าอยู่ในตัวมันเลย แล้วมันก็ขึ้นมามันก็เลยไม่มีโอกาสได้โดนน้ำอีกเลย เพราะฉะนั้นมาถึงเราเนี่ยให้เราแช่น้ำ ไว้สักพักนึงครับก่อนที่จะผัด มันจะได้คายน้ำคายน้ำเค็มออกจากตัวแล้วก็คายขี้โคลนออกจากตัวด้วยครับ สังเกตได้เลยนะครับ แช่ไว้สักพัก แล้วก็ใส่ น้ำพริกเผานะครับ ใส่ใส่น้ำมันพริกเผาไปด้วย น้ำมันมันครับ เราจะผัดหอยลายน้ำพริกเผา ใส่ไปเลย ผมจะใส่เยอะหน่อยนะครับเพื่อให้มันเข้มข้น ว่าหอย หอยลายผัดพริกเผา ได้ที่แล้วก็ <coughs> ครับเอาหอยลายเนี่ยใส่ไปเลย ใส่ให้หมดไปเลยผัดกระทะใหญ่ๆเลยเวลากิน ใส่เพิ่มเติมคือน้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยก็ใส่ไป ใส่เยอะเลย จะได้เข้มข้นนะครับถ้าผัดแล้วไม่ไม่เข้มข้นนี่ไม่อร่อยนะ ก็น้ำตาลปี๊บนะครับใส่ไป น้ำตาลนี่ต้องใส่ไปเยอะกว่าปกตินิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำที่ตัวหอยมันออกมาเนี่ยจะเค็ม ส่วนน้ำปลากับซีอิ๊วอะไรยังไม่ต้องใส่นะครับเดี๋ยวรอให้สุกเต็มที่แล้วเราชิมนะครับถ้ามันเค็มจากน้ำทะเลอยู่แล้วน้ำปลาผมก็ไม่ใส่ เห็นไหมครับแหมเห็นไหมเห็นไหมน้ำน้ำก้นกระทะนี่มาแล้วนะครับเห็นไหมเนี่ย น้ำจากตัวหอยมันเอง แล้วหอยเนี่ย หอยเนี่ยถ้าเวลามันสดหรือว่าหอยมันเป็นเนี่ยนะ เวลาเราผัดเนี่ยมันจะเป็นเนื้อฝาเดียว คำว่าเนื้อฝาเดียวก็คือมันจะมีเนื้ออยู่ไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้อ่ะมันจะมีแค่ฝั่งเดียวนะครับเนื้อ ส่วนถ้าเราเห็นว่าสุกแล้วแล้วเนื้อเป็นสองฝาแสดงว่าหอยไม่ดีครับ ผมบอกให้เลย หอยเกือบจะทุกชนิดเลยนะครับเนื้อมันจะติดแค่ฝาเดียวเพราะว่าที่มันติดเพราะอะไรครับเพราะว่ามีติ่งมันอยู่เนี่ย ติ่งมันจะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยผมเด็ดให้ดูแหละ เนี่ยติ่งมันเรียกติ่งหอยเนี่ยติ่งหอยมันอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมมันก็เลยติดแค่ฝาใดฝาหนึ่งเท่านั้น อืมส่วนถ้ามันเคยเห็นแล้วเนื้อมันติดสองฝานะคุณไม่ต้องกินหรอกเนื้อแม่งแหลกเดี๋ยวกินไม่ได้บางทีก็เน่าเลย อืมให้ดูนะครับเป็นวิทยาทาน เห็นนะครับ พอตัวไหนมันโดนน้ำมันก็จะค่อยๆอ้านะครับมันก็คือมันจะค่อยๆสุก นะครับเพราะฉะนั้นให้เรา กลับข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบนแล้วก็เอาข้างบนไว้ข้างล่าง เพื่อจะได้สุกทั่วๆกันนะครับ อืม ดูนะครับเริ่มสุกมาทีละนิดทีละนิดแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมตัวไหนสุกมันจะเด้งเลยเห็นไหม มันก็จะเป็นติดฝาเดียวตลอดนะครับมันจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเท่านั้นเอง ก็เริ่มใช้ได้ละ เริ่มสุกทั่วหน้ากันละ ต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนชิมน้ำ นะครับ ขั้นตอนชิมน้ำมันว่าเค็มได้ที่ยัง อืม ของผมได้ที่ละ นี่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยผมอาจจะพลาดได้ อ๋อยังมีเนื้อครับ นั่นแหละที่สำคัญเลยขาดไม่ได้คือนมสดนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่นมสด ใส่นมสดเพื่อให้ความเข้มข้นนะครับ ราดไปเลยเยอะขนาดนี้ก็ราดไปเลยผมราดทั้งฝั่ง อ๋อมันจะได้เข้มข้นเลยนะครับ อ่าเป็นไงครับใส่นมสดไป บางที่เขาก็ตบตบพริกสดใส่ไปด้วยนะครับแต่ผมไม่ผมเอาแค่นี้พอละ นะครับมันก็ หอมมันและเข้มข้นละ นะครับ สุดยอดมากนะครับกระทะนี้ เต็มที่เลยนะครับ ชิมอีกทีว่ามันมันแค่ไหนนะครับนี่นะครับ อืมเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยใบโหระพานะครับ ใส่ใบโหระพาแล้วปิดแก๊สได้เลยนะครับ ใส่เต็มที่เลยใบโหระพา นะครับ แล้วปิดแก๊สเลยนะครับ แล้วผัด ปิดแก๊สแล้วผัดเพื่อไม่ให้ใบโหระพามันดำนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวใบโหระพามันดำแล้วมันมองแล้วมันไม่ค่อยน่ากิน นะครับ เรียบร้อยครับ หอยลายผัดน้ำพริกเผา เห็นไหมครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ ดู ถ้วยเบลอเลยไม่ใช่ถ้วยเด็กกระมังเบลอเลยหอยลายนะครับ โอ้หอมน่ากินด้วยนะครับ โอ้ ดูดูดูนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะกินเลย กินเล่น อร่อยมากเลย หอยเนื้อหลุดด้วยเลยมาหลายตัว อืม อืมอืมอร่อยอร่อย นะครับ อืมอร่อยจริง ว้าว เดี๋ยวขอยสักตัว ดูดนิ้วด้วย โอ้ครับตัวใหญ่เลยเห็นปะ อืม โอเคไปละอย่าลืมไปดูนะครับทั้งวิธีเลือกซื้อหอยแล้วก็วิธีผัดนะครับ คลิปนี้รับประกันได้ว่ามีประโยชน์ต่อ คนดูแน่นอนนะครับ โอเคไปละอย่าลืมกดติดตามอ่ะจุ๊จุ๊ ออนทัวร์แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ